เห็นแล้วใช่ไหมว่าธรรมชาติของตลาดเป็นยังไง ทุกคนแห่กันมาขายให้ผม สุดท้ายราคาก็ตก คุณเอาไงต่อ
แต่ถ้าเก้าอี้ทุกตัวเป็นของผม แพงแค่ไหนเฮียก็ต้องจ่าย ใช่ป่ะเฮีย
ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้ว
เคยคิดกันไหมครับว่าสัญลักษณ์ดาวสามแฉกที่เป็นตัวแทนของความหรูหราเป็นรถในฝันของใครหลายคนจะมีวันที่จะต้องเผชิญกับมหาสงครามราคาลดแลกแจกแถมอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับ แล้วที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือการที่โชว์รูมหรูหราของพวกเขากำลังถูกเปลี่ยนมือให้กับแบรนด์จีนหน้าใหม่ แล้วก็ล่าสุดอย่างศูนย์ Starflag ในประเทศไทยก็ต้องเปลี่ยนเป็นออดี้นะฮะจากสถานการณ์สงครามราคาในปัจจุบัน นี่ไม่ใช่แค่ข่าวทั่วไป แต่มันคือสัญญาณเตือนจากสมรภูมิยานยนต์ที่กำลังพลิกโฉมหน้าไปตลอดกาลกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆเราก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมาจากสงครามราคาของ EV ในประเทศจีนเหมือนกันนะครับ จากประเทศจีนสะเทือนมาถึงในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ญี่ปุ่นหรือว่าค่ายยุโรปอย่าง MercedesBenz ก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้เหมือนกัน จะเห็นได้ว่าหลายๆครั้ง MercedesBenz ในประเทศไทยมีการลดราคาแรงๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นล่าสุดมีการลดราคาประมาณ 1.5 ล้านถึง 2 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วต่อมาบริษัท MercedesBenz ประเทศไทยนะฮะก็ได้ออกประกาศอย่างเป็นทางการว่า Benz Starflag ได้สิ้นสุดการเป็นตัวแทนจำหน่ายศูนย์บริการ MercedesBenz เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ย MercedesBenz ออกมาบอกว่าเกิดจากสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แล้วก็ยอดขายรถยนต์หรูที่ลดลงนะครับ แล้วการที่ Benz นั้นหันมาใช้โมเดลใหม่ในชื่อว่า Retail of the Future ที่พยายามให้ Benz ทั่วประเทศนั้นใช้ราคาเท่ากันนะครับ ก็เลยส่งผลกระทบต่อโมเดลธุรกิจเดิมของ Benz Starflag นั่นเองนะฮะ ก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็แรงสั่นสะเทือนในประเทศไทยนะฮะ แต่ว่าไม่เว้นแม้แต่ในตลาดประเทศจีนนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่เบนซ์ในประเทศจีนก็ได้รับสัญญาณเตือนนะฮะ มีการปิดโชว์รูมลงแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบรนด์จีนนะฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีถึงขนาดค่าย GAC ที่ไปดีลกับทางด้าน Jeep Chrysler นะครับ ซึ่งเป็น GAC Jeep Chrysler ก็ได้มีการล้มละลายนะฮะ มีการประกาศว่าล้มละลายเหมือนกันในประเทศจีนนะครับ ซึ่งเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมนะฮะว่ามันจะเป็นสัญญาณเตือนหรือว่าอวสานแบรนด์รถหรูทั่วโลกหรือไม่นะครับ ซึ่งช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวกระแสของดีลเลอร์ MercedesBenz ว่าล่าสุดดีลเลอร์อย่าง Starflag ที่ใหญ่มากๆของ Benz ถึงขั้นปิดตัวลงนะครับ แล้วสิ่งที่ยืนยันว่าตลาด Benz นั้นกำลังอยู่ในสภาวะไม่ปกติก็คือกระแสการลดราคาที่หนักหน่วงเหลือเกินนะครับ อย่างที่เราหยิบภาพมาให้ดูจาก Auto Life Thailand เนี่ยก็มีการลดราคาถึง 1.5 ล้านถึง 2 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับคำถามเนี่ยก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแบรนด์หรูระดับโลกคนใช้รถชั้นบนขนาด MercedesBenz ในบ้านเรากันแน่นะครับ ซึ่งก็มีข้อมูลที่ยืนยันจากตลาดตรงนี้เนี่ยจาก Auto Life Thailand นะครับเขาบอกว่าตลาดรถยนต์ในกลุ่มพรีเมียมแบรนด์เนี่ยในปี 2024 ลดลงถึง 22.6% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะ MercedesBenz เองมียอดจดทะเบียนลดลงมากถึง 29.2% กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม สาเหตุก็คือ Benz ต้องหั่นราคา แล้วก็ดีลเลอร์ต้องเผชิญกับความท้าทายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตลาดหรูเนี่ยกำลังหดตัวพร้อมด้วยการแข่งขันดุเดือดจากสงครามราคาจากค่ายจีนนะฮะก็ส่งผลกระทบมาที่แบรนด์อย่าง Benz เหมือนกันนะฮะเมื่อยอดขายโดยรวมลดลงการแข่งขันก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งแบรนด์ยุโรปด้วยกันเอง แล้วก็การรุกคืบจากตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนนะฮะที่เสนอทางเลือกใหม่ในราคาที่น่าสนใจแล้วก็ถูกกว่านะฮะอย่างเช่นแบรนด์อย่าง Zeekr หรือว่า XPeng นั่นเองนะครับซึ่งต้นทุนการดำเนินงานดีลเลอร์ที่สูงการรักษามาตรฐานโชว์รูมและศูนย์บริการระดับพรีเมียมก็ยังมีค่าใช้จ่ายมหาศาลนะฮะแต่ว่าในขณะที่ยอดขายก็ยังน้อยลงหรือว่าเท่าเดิมนะก็เลยทำให้ดีลเลอร์นั้นต้องแบกรับภาระหนักจนสู้ต่อไปไม่ไหวนั่นเองนะครับซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาจากหลายสาเหตุปัจจัยก็คือสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวในประเทศไทยแล้วก็ยอดขายรถหรูที่ลดลงนะครับการเปลี่ยนแปลงนโยบายของ Benz อีกด้วยที่หันมาใช้โมเดลใหม่ที่ชื่อว่า Retail of the Future โดยกำหนดราคาจำหน่ายให้เท่ากันทั่วประเทศนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นอวสานของ Benz Starflag ในที่สุดนะครับที่เขาอาจจะต้องเปิดหน้าแลกกับค่ายจีนนะฮะโดยเฉพาะแบรนด์หรูหลายๆแบรนด์ของจีนเนี่ยที่ทำราคาดุเดือดเหลือเกินจนกลายเป็นจุดจบของ Benz Starflag ในที่สุดเลยนะครับ จากในประเทศไทยตอนนี้เรามาถึงในประเทศจีนก็เรียกว่าระส่ำไม่แพ้กันเลยนะครับเมื่อโชว์รูม Benz ที่ใหญ่ที่สุดในหูหนานถูกแทนที่ด้วยศูนย์ไอโตะแบรนด์จีนสุดล้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโชว์รูม Benz ในจีนเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นไอโตะล่าสุดมีหลักฐานจากหลายแหล่งข่าวเช่นใน X นะครับว่าโชว์รูม MercedesBenz ขนาดใหญ่ในหูหนานที่สุดนะครับได้เปลี่ยนเป็นไอโตะ Experience นะครับ Center โดยแบรนด์ไอโตะนะฮะก็คือการร่วมมือกันระหว่างแบรนด์เซเลสกับแบรนด์หัวเว่ยนั่นเองนะครับโชว์รูมนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่ระดับใหญ่ที่สุดในหูหนานและน่าจะจัดอยู่ในกลุ่มโชว์รูมขนาดระดับภูมิภาคที่ออกแบบมาเพื่อรองรับลูกค้าพรีเมียมระหว่างเมืองนะฮะมันไม่ใช่แค่โชว์รูมย่อยหรือสาขาย่อยแต่คือศูนย์บริการระดับภูมิภาคของประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจากสัญญาณในไทยที่เรากล่าวไว้ตอนต้นเนี่ยกำลังดูเล็กน้อยไปเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับภาพที่เกิดขึ้นจริงที่มณฑลหูหนานประเทศจีนนะคุณลองจินตนาการว่าโชว์รูม MercedesBenz ที่เคยอลังการแล้วก็ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศจีนถ่ายเมื่อตอนปี 2023 นะครับ แต่พอมาปี 2024 เนี่ยภาพกลับพลิกผันชนิดที่หลายคนต้องตกตะลึงกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อมันถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์ประสบการณ์ไอโตหรือว่า AITO Experience นะครับผม แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของจีนที่พัฒนาโดย Seres Group แล้วก็หัวเว่ยไปอย่างเต็มรูปแบบแล้ว นี่คือสิ่งที่น่าสนใจและตอกย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ การผงาดของแบรนด์จีนสู่ตลาดพรีเมียมไอโตไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปแล้ว แต่เป็นรถที่เน้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้วยระบบการขับขี่อัตโนมัติ และระบบการปฏิบัติการ Harmony OS จากหัวเว่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคชาวจีนยุคใหม่ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง การที่ไอโตะนั้นเข้ามาแทนที่เบนซ์ได้ถึงขั้นยึดโชว์รูม สะท้อนว่าแบรนด์จีนมีศักยภาพในการดึงดูดลูกค้าตลาดหรูได้แล้วนั่นเองนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าหวั่นวิตกของเบนซ์พอสมควรเลยนะครับ ความรวดเร็วและเทคโนโลยีคือเกมใหม่นะฮะแบรนด์จีนพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเร็วกว่าในการนำเสนอเทคโนโลยีล้ำสมัยในรถยนต์การที่โชว์รูมหรูถูกเปลี่ยนมือไปอย่างรวดเร็วนะครับ แสดงให้เห็นถึงพลวัตของตลาดจีนที่พร้อมจะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งใหม่ๆ อย่างไม่ลังเลนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข่าวที่ 2 ที่เราเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสำหรับแบรนด์ที่ขึ้นมาแทนที่ศูนย์เบนซ์ที่ใหญ่ที่สุดในหูหนานก็คือแบรนด์อย่างไอโตศูนย์ Experience นั่นเองนะครับที่ขึ้นมาแทนที่ศูนย์เบนซ์นั่นเอง ต่อมานะครับแบรนด์ GAC Fiat Chrysler Automobile หรือว่าแบรนด์ Jeep กำลังเจอบทสรุปอันเจ็บปวดนะฮะตอนนี้ยืนยันว่าแบรนด์หรูเก่าแก่กำลังระส่ำนะแล้วพร้อมที่จะล้มละลายไปแล้วนะครับในตอนนี้หากภาพของเบนซ์ที่กำลังเผชิญความท้าทายและโชว์รูมที่ถูกแทนที่ด้วยแบรนด์จีนยังไม่ชัดเจนพอนะครับการล่มสลายของ GAC Fiat Chrysler Automobile กิจการร่วมค้าที่เคยยิ่งใหญ่และผลิตภัณฑ์รถยนต์จิ๊ป ขายดิบขายดีในตลาดจีนเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะฮะที่ยืนยันว่าแบรนด์หรูและแบรนด์ดั้งเดิมกำลังอยู่ในภาวะระส่ำอีกเช่นกันนะครับ ความผิดพลาดที่นำไปสู่การล้มละลายพร้อมหนี้สินกว่า 8.1 พันล้านหยวนกันเลยทีเดียวนะครับ ปัญหาคุณภาพที่ไม่สามารถแก้ไขได้การร้องเรียนเรื่องปัญหาจุกจิกของรถยนต์นะฮะจนเสียความเชื่อมั่นอย่างหนักนะครับ ตามแหล่งข่าวตรงนี้ แล้วก็ยังมีความล่าช้าในการปรับตัวเข้าสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนด้วยนะครับ ในขณะที่ตลาดในประเทศจีนส่วนใหญ่กำลังพุ่งเป้าไปที่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัวนะครับ แต่ว่า GAC FCA นะครับยังคงยึดติดกับรถยนต์สันดาปนะทำให้พลาดโอกาสสำคัญ แล้วก็ไม่สามารถแข่งขันได้นั่นเองนะครับ ความขัดแย้งภายในอีกด้วย ปัญหาความไม่ลงรอยกันระหว่างผู้ร่วมทุนทำให้เกิดการตัดสินใจแล้วการปรับตัวล่าช้านะครับ ในเคสของ GAC Fiat นะฮะคือบทเรียนที่ชัดเจนที่สุดว่าหากแบรนด์ไม่ยอมปรับตัวไม่รับฟังเสียงผู้บริโภค แล้วก็ไม่สามารถทำตามการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ แม้จะมีชื่อเสียงในระดับโลก ก็พร้อมที่จะถูกลืมแล้วก็ล้มหายตายจากไปในที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการล้มละลายของแบรนด์ GAC Jeep ในประเทศจีนในครั้งล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะทราบว่ามันก็มีรถทรงกล่องออกมาเยอะจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Great Wall Motor Tank 3ลงแท้ง300นะก็ออกมาได้อย่าง เรียกว่าสวยแล้วก็ราคาไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ สรุปนะฮะยุคสมัยของยานยนต์ที่จีนเนี่ยกำลังขึ้นมาเป็นผู้คุมเกมนะฮะภาพทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์นะฮะที่จะต้องลดราคาและเผชิญความท้าทายในไทยโชว์รูมเบนซ์ในจีนที่กำลังกลายเป็นไอโตะแล้วก็ล่าสุดก็คือการล่มสลายแล้วก็ล้มละลายของ GAC Fiat Chrysler นะครับล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วในขณะนี้แบรนด์เก่าแก่กำลังเผชิญหน้าการทดสอบครั้งใหญ่นะครับที่จะต้องปรับตัวนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆและเข้าใจในตลาดที่ซับซ้อนด้วยนะครับแบรนด์จีนกำลังผงาดขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักอย่างแท้จริงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถึงแม้แบรนด์จีนจะทำได้ดีแต่ว่าในเรื่องราวของที่เราเล่าให้ฟังก็คือในเรื่องของรถค้างสต็อกนะฮะก็กำลังประสบปัญหาเองเหมือนกันนะฮะเรียกว่าแบรนด์จีนก็ระส่ำพอลดราคากันเองตัดราคากันเองก็ไปมีความซวยที่แบรนด์ยุโรปแล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะแล้วแบรนด์ยุโรปเนี่ยอาจจะราคาสูงกว่าและความแข็งแกร่งก็สู้แบรนด์ญี่ปุ่นไม่ได้นะฮะก็ต้องล้มหายตายจากไปทีละแบรนด์นะฮะเริ่มต้นด้วยโชว์รูมเบนซ์นะฮะที่ขนาดใหญ่ที่สุดในหูหนานแล้วก็การล้มละลายของ GAC Fiat Chrysler นั่นเองนะครับช่างน่าติดตามจริงๆว่าแบรนด์หรูเนี่ยจะอยู่ยังไงนะฮะในขณะที่แบรนด์จีนอย่าง Zeekr หรือว่า Geely เนี่ยก็ทำราคาเรียกว่าไม่ได้แพงเลยนะฮะแล้วก็เทคโนโลยีการออกแบบนี้ก็เรียกว่าดูดีพอสมควรเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทำได้เพียงแค่เตรียมรับมือกับคลื่นลูกใหม่ที่จะคัดคนที่อ่อนแอออกไปเท่านั้นนะครับเฝ้ารอโฉมหน้าวงการยานยนต์ของโลกของเราในวันข้างหน้านะฮะว่าผลสุดท้ายนั้นจะเป็นอย่างไรจะเหลือแค่แบรนด์จีนหรือแบรนด์จีนจะแข่งขันกันเองจนตายไปเหลือแต่แบรนด์ญี่ปุ่นหรือว่าจะเหลือแต่แบรนด์จีนกับแบรนด์ญี่ปุ่นที่พออยู่ได้แต่แบรนด์ยุโรปนั้นต้องล้มละลายไปทั้งหมดนะฮะเพราะว่าโดนตัดราคาจนไม่เหลือกำไรแล้วก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ3ข่าวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น Starflag หรือว่าศูนย์ไอโตะใหม่ในประเทศจีนหรือว่าล่าสุดก็คือการล่มสลาย GAC Jeep Chrysler นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับบทความตรงนี้บ้างก็แสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเราก็จะนำมุมมองยานยนต์ดีๆนำมาเสนอท่านผู้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ